ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี
ปีหน้า
แฟนที่ดีคือแฟน
น่ารัก
พรุ่งนี้เท่ากับวัน
หน้า
ไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้ารู้จักคำว่าเริ่มต้น
แก้
ที่ผ่านมาถึงจะเจ็บไม่เป็นไร ถ้าก้าวผ่านมันไปจะเริ่มต้น
ได้
วันนี้ไม่เห็นค่าไม่เป็นไร วันหน้าเดี๋ยวเรามา
เริ่มกันอีกนะ
10 9 8 7 6
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 สวัสดี
Happy New Year สวัสดีครับแฟนๆ PPTV นะครับผมโอบโอบนิธินะครับผมก็อยากจะอวยพรเนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมแล้ว ใครที่เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผม